หยุดกูจะไปเรื่อยๆกูไปเรื่อยๆให้ได้
โอ้ตรงนี้ เหมือนที่แรกเลยแต่ว่านี่มันยังจะเยอะกว่า ก็คือแม่งหนืดแล้วมันลื่นกว่าด้วยนะลื่นป่าวะเออลื่น อืม เอออย่า
เอ้ยกูย้อนตรงนะกูลัดกูสวยไอ้เหี้ยกูฉลาดกูลัดเว้ยกูเกือบตายไม่น่าไปลัดเลย
เอา นี่แน่
เลือดเหลือ29อย่างน้อยกูก็ขี้โกงลัด
เขาลืมเติมน้ำว่ะ ช่างแม่ง
เลือดเหลือ23จะตายแล้วเว้ย เส้นทางมันช่างโหดร้ายเหลือเกินถ้ากูจะไม่ไปขึ้นขวาอีกต่อเลย กูจะไม่ขึ้น นี่มันประเทศไทย2กับประเทศหาไม่รู้จัก
เข้ามากับประเทศ อินโดเหรอ แต่เขามั่วไม่มีอะไร
ตอนนี้กูไปยาวแล้วกูไม่สนอะไรแล้วค่ะกูตายคือตายกูตายกูจะไม่เล่นแล้วกูตายแล้วกูตายเลยกูตายแล้วตายโอ้ยังกูตายแล้วตายเลยกูตายแล้วตายเลยโอ้โหคำนี้กูตายแล้วตายเลยกูตายแล้วตายเลยโอ้ กูตายแล้วกูตายเลยกูไม่ยั้งตายแล้วไม่ยั้งไม่หยุด
ทำไมพี่คนข้างหน้าแม่งเสียนจัง โอ้
จนกูได้เหยียบ23กูจะไม่เหลือแล้วอาม
<laughs>
กูจะไม่เหลือแล้ว รู้ไหมตอนนั้นกูตกเกือบตายอ่ะแล้วกูไปทางอื่นอ่ะ กูฉลาดมากๆโอ้กูเกลียดทาง โอเค แต่กูคงบอกว่ากูตายแล้วกูตายเลยกู ตายแล้วกูตายเลยกูตายจริง
เกิดใหม่เหรออ้าวทางนี้มันอันนั้นดีกว่า
Yes
เกิดไกลไหม
เกิดใหม่ ไก่
ไม่น่าถึงวะ เลือดเหลือ90 <laughs> จุดเริ่มต้นเลยเหรอ
Yes หลังจากที่ผ่านมาช่วงเวลานาน กูตายแล้วกูตายแล้วกูก็ตายจริง
เลือดเหลือ89แล้ว
ไม่เล่นแม่งละเกมของควยเนี่ย
เล่นก่อนเล่นก่อนขอให้ผ่านก่อนขอผ่านก่อน
โอ้ยเล่นทางอีกไก่ชิบหาย โอ้ยกูต้องมาเดินใหม่อีกรอบโอ้โห
น่าสงสารเขานะครับ
มา รอบนี้ก็จะ ต้องมีสติ
มันแตกด้วยเหรอเพิ่งรู้ เฮ้ยแม่งมีถ้ำด้วยไปทางไหนดีวะ
รอบนี้กูเอ้ยช้าก็ที
เฮ้ยเช้าแล้ว เฮ้ยตรงนี้มันแตกตรงนี้มันแตกตรงนี้มันแตก
นี้กูจะได้
นี่ไปตรงนี้ดีกว่า โอ้โห
ไอเกมเฮี้ยนี่หัวร้อนกว่าอาวี
เพราะว่าเขาเล่นชิวๆนะ
กูเกลียดเกมนี้ว่ะ
เขาเล่นชิวมากเลยอ่ะ
กูยากมากเลยกว่าจะกระโดดติด แล้วเวลาเดินสะพานนี่แม่งโอ้โห สุดยอด
เองได้เดินเชือกเส้นเดียวยัง
ยังไม่ถึงเลยกูมาเริ่มใหม่เนี่ย
โอ้โห บอกเลยเชือกเส้นเดียวนี่มันยากจริงนะ คือมันต้องคุมให้อยู่อ่ะมันต้องมีชิปล็อกจริงอ่ะ เองมีไหมชิปล็อก
กูไม่มีชิปล็อกอ่ะอ๋อมีเออทำไมกูไม่ใช้ชิปล็อกแต่แรกวะอุ้ยโง่
เออจะ <laughs> ด่าตัวเองเลยนะ
กูใช้ชิปล็อกตั้งแต่แรกกูก็จะดี แล้วคุมง่ายกว่าเยอะเลยอันนั้นแม่งคุมยากชิบหายกว่าจะเดินเลี้ยวโอ้โหสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ ไม่เป็นไรกูจะใช้ความสามารถโดด ไม่ยากโดดแค่ตรงนี้มันไม่ยากแต่ต้องมีสติ
อุ้ยเกือบเลื่อนตกแห่
โหลครับพี่สาวไปดิโอ้โหเลือดตั้งเต็มมึงดูเลือดกู49กูยังไปเลยมึงไม่กากว่ะ ไม่รู้จักกูซะแล้ว
ฮะ
ถึงเลือดกูจะเหลือแค่49กูยังไปต่อ
โอ้เสียจัด
ตรงเชือกมันไกลไหม
ไกลอยู่อ่ะ
โอ้ย แล้วกูตายนี่คือจบเลย
จบเออ <laughs> จบเลยอ่ะ
เวลาปีนเขามันโหดร้ายโตไปกูจะไม่ไปปีนต่อไปเลย กูจะไม่ไปปีน ภูเขาไหนกูจะไม่ไปเข้าใจละ
แต่นี่ แต่มันไม่ลื่นนะภูเขาถ้าเป็นธรรมดามันไม่ลื่นหรอก
อ๋อแต่ภูเขาไอ้ที่กูจะไม่ไปแน่นอน
ตอนนี้ออกมาแล้ว เฮ้ยเหลือจะเส้นชัยแล้วว่ะ
นี่มึงยังไม่ตายสักครั้งเลยเหรอ
ใช่เลือดเขายังเหลือ89อยู่เลย
นี่มึงเก่งจังวะ
ก็เก่งอ่ะ
ตายประมาณ 2-3 รอบ
เล่นมาครึ่งชั่วโมงเนี่ย ฮะ ใช่ข้างหน้าใช่แคมป์บอกว่าวะ อ๋อมันเป็นแบบว่าหน่วยเออแคมป์ว่ะข้างหน้าเขาเจอแคมป์
โอ้ย
เฮ้ยเขาถึงแคมป์3แล้วเด้อ สวัสดีครับเอาแพนกวินไปเลี้ยงสักตัวได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่มันเครื่องบินตกนี่หว่า เดี๋ยวกินน้ำก่อน น้ำเหลือศูนย์เลย เอ้ยดูซิว่าแคมป์3จะได้เงินกี่บาท300 บาท
กูไม่ไปใส่เลยไปอย่างนี้แม่งไม่สนแม่งเหี้ยแล้วไปเลยไงล่ะ ถ้ากูแบบไม่ใส่เสื้อกันหนาวลองไปดิจะเป็นไงวะ
โอ้หนาวตายก่อนอ่ะ
ไม่เห็นเลือดลดเลย
เออสักพักนึงอ่ะ
ไปแล้วโว้ยกูไปแล้วโว้ยกูไปแล้วโว้ย
ก็ถ่ายรูปกันแล้วเนี่ยอยากถ่ายมั่งจัง
เย้ ทำไมกูรู้สึกแบบ ไม่มีเสื้อเฮียได้กูรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยรู้สึกวิ่งไวกว่าเยอะเลยไอ้เสื้อห้านะมันถ่วงน้ำหนักจริงๆไปแล้วเว้ย
แต่ว่า ก็อาจมีโอกาสแบบว่าไม่ล่อสูงนะ
โอ้ยระดับกูแล้วเลือดไม่เห็นลดสักกระดิดเลย
ขอถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ ไปละไม่เอาไม่ให้ถ่าย หลอกเลย
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยกูไปเร็ว กูจะไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะเข็ม3แล้วก็ไปตรงนู้นเหรอแสดงว่าตรงนั้นคือจุดเส้นชัยสินะ งั้นกลับไปจุดเส้นชัยกันเลย
ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยเลือดไม่ลดกูก็ไปต่อ
จะโดดไปได้ไหมเนี่ย
อ้าวไอชิปเป่งเลย แต่ไม่เป็นไรกูจำได้ว่ากูเคยเลี่ยม ไปทางอื่นไปต้องอื่นไปต้องอื่นไปต้องอื่น
ตรงนี้ไม่น่าได้ไปตรงนั้นดีกว่า
yes รอดโว้ยรอดโว้ยรอดโว้ย แล้วกูจะไปไงเนี่ยเออช่างแม่งเลยกูขึ้นภูเขาแม่ง
โอเค ตรงนู้นเลยเหรอ มันจะอันตรายไปมั้ย
ไม่ตายกูเก่งเกิน
อ่ะตรงนี้มันจะไปไงวะ อ๋อ
กูอะไรกูอะไร
เกือบ
กูส่งหน่วยกู้ภัยมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย กูภัยกลางๆ
อย่าตกดิพี่
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดกูมาช่วยกูก่อนกูจะตายแล้วไอ้ขี้เป่งเอ้ย
อย่าตก โอ้ย ตรงนี้ก็ยากอยู่นะแต่ก็ไม่เท่าไหร่ จ้ะ โอ้ my goodness
มาดิกูไปโดยที่ตัวเปล่าด้วยยังไม่มีแผนที่กูเดินไป ไปแล้วโว้ยไม่หนาวไปต่อ
มัน ไม่หนาวจริงหรอ
ไม่หนาวอ่ะ ว่าต้องตอนคืนอ่ะกูจะเลื่อนจะลดอ่ะ
แน่นอนเลยอ่ะ
ดูดิ ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งกากดูกูจริงก่อน คนจริงเขาเดิน ภูเขาน้ำแข็งแบบไม่ใส่เสื้อหนาวเลยโอ้โหนี่แม่งแน่วแน่คนอื่น
เออ
มึงโดดไปดิมึงโดดไม่เป็นเดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวโชว์
เอง
ตุ๊บ โคตรเก่ง ฮะ
เขาตายครั้งแรก
ตบน้ำหน้าดูดิเองดู
เออเออ
กูนี่ไม่ต้องพึ่งพาหรอกโอ้พวกนี้เกะกะเกะกะเกะกะ
<laughs> ตาย
เออตาย
แล้วแม่งมายืนทำห่าอะไรตรงนี้เนี่ยแม่งไม่ไปเหรอวะ
ไปให้เมียคือแผนที่ส่วนน้ำนี่ปล่อยแม่งไม่กินหรอก เอ้ยไอ้ห่านั่นอะใส่เสื้อหนาวคิดมึงเกี้ยวเหรอเตี้ยวดูกูไม่ใส่เหี้ยอะไรเลย
<laughs> เดินไวเหรอ
ดูกู รู้สึกเดินไปอ่ะ
บ่ายสองครึ่งโอเค
ดูระดับพระเจ้าโอ้โหมึงใส่เสื้อกูไม่ใส่ห่าอะไรเลย
ตรงนี้จะโดดถึงวะถึงแหละ ไม่ถึงแล้วก็คือตายเลย เออเอง เราลองไม่ใส่ด้วยดีกว่าอ่ะ
นะ
มันก็เดินปกติมันเดินเร็วขึ้นตรงไหนวะ
รู้สึกมันเดินเร็วขึ้นอ่ะ เองถึงยังนะเองอยู่จุดเลย
แคมป์3อ่ะ
โอ้ไปไกลเหมือนกันนี่หว่าเราอ่ะ
เอ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์รับผมหน่อยครับพี่ รับหน่อยครับ
เฮลิคอปเตอร์ไม่เคยรับกูมั่งเลยหรือไงวะ เฮ้ย นี่มันมีความสามารถนักปีนเขาในตำนาน แต่กูตำนานกว่าเพราะกูไม่ใส่เสื้อ เออทำไมช่วงนี้เขารู้สึกว่าแพลวอ่ะมันเริ่มตอบช้าเขาแล้วนิดนึงอ่ะ ความจริงเมื่อก่อนมันจะตอบไวมากเลยปุ๊บปาดปุ๊บปาดอ่ะ
เขาไปกัน4คนเขาไปกัน5คนเลยนะเนี่ย
โอ้ยพวกขี้โกงขี่เฮลิคอปเตอร์
ไม่มีคนตกหลุมคนนึงว่ะ
เฮ้ยมองอะไรไม่เคยเห็นคนที่ไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยไงวะเดินกลางหิมะเนี่ย บอกเลยใครสุดกูเดี๋ยวสุดไม่หนาวหรอก
มันจะมืดแล้ว เดี๋ยวคอยดูคนตาย
ไม่เป็นไรเมื่อช่างแม่งมัน โอ๊ยกูเกือบตกเนี่ย โอเค
ตรงนี้แหละประเด็น ตรงนี้แหละที่เขาตก แต่ มันจะไม่มีรอบสอง
แล้วเป็นไงบ้าง
เกือบตุย แต่ก็ไม่ตุยเพราะเก่ง นี่ต้อง ว้าว
ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเริ่มหนาวขึ้น
เกือบ ตก แม่งเดินข้างล่างได้ด้วยเหรอ ไอ้ตรงนี้มัน
อ๋อไอ้ตรงนั้นมันขึ้นอย่างนั้นนี่เองกูงงไปกระโดดตายงงๆงั้นเลย
อ่ะแม่งเดินกันอย่างนั้นเลยเหรอ มันได้เหรอวะ
มาโชว์ความสามารถพิเศษครับ โดด เรียบร้อย
ตายเหรอ
ตาย กำลังบอกเลยว่ามาโชว์ความสามารถพิเศษครับแล้วก็โดนแล้วก็ตาย
เออเอง เรารู้สึกว่าตรงนี้ลงไงวะ
ฮะ
ลงไงอ่ะ
ไม่รู้ เขาสึกว่าเขาเล่นเพื่ออะไร เขาควรจะออกไหม
อ่ะจะบอกนะว่าถึงจุดสูงสุดแล้ว
อะไร
อุ้ยลงได้ ก็เจ็บอยู่นะ ก็เหลือ71เหรอนี่คือยังไงเหรอ คือผ่านแล้วเหรอ เดี๋ยวมันต้องผ่านแล้วอ่ะ นี่ต้องเดิน
แล้วก็เดินกลับมา
เฮ้ย เอง เหมือนว่าเขาเจอเครื่องบินด้วยว่ะ เพราะว่าเขาจะเองออกยังเนี่ย ยังใช่ไหมโอเค
อย่าง
เฮ้ยเอง
กูลัง
มันมีธงด้วยเดี๋ยวเขาจะไปปักธงประเทศไทยดูซิว่าประเทศไทยมีธงยัง ฉันจะเป็นประเทศไทยคนแรกหรือเปล่านะ เฮ้ยเอง ไม่มีประเทศไทยว่ะเขาเป็นประเทศไทยคนแรกนะ ประเทศชาติ นี่ประเทศไทยอ้าว นี่เป็นไงโคตรเท่ประเทศไทยคนแรกถ่ายรูปกัน แจ๊ะ
มึงเป็นประเทศไทยคนแรกแต่กูก็เป็นคนแรกเหมือนกันที่ไม่ใส่เสื้อ กูเป็นประเทศไทยคนแรกที่ไม่ใส่เสื้อเดินกลางหิมะเดินกลาง เขาภูเขาหิมะ แอนตาร์กติกากูคือคนแรกเว้ยแล้วก็ไม่ใช่คนแรกในประเทศไทยคนแรกในโลกที่ไม่มีใครเดิน แบบ ไม่ใส่เสื้อเหี้ยอะไรเลย <laughs> ข้าจะพิชิตความกล้า
นี่คือไปไหน
เพราะกูตายแล้วกูตายเลยไม่เหลือ
รอดูกัน เขาว่าเขาจะขี่เครื่องบินแล้วว่ะคือตอนนี้อีก20วิจะออก
แล้วก็มารับกูหน่อยดิ <laughs> เมื่อกี้ก็ไม่มารับกูหน่อย เกลียดตรงนี้ แต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิมรอบก่อนกูจะตกแต่รอบนี้กูไม่ตกโอเคพูดยังไม่ทันขาดครับว่า
เอ้ยตอนนี้บินแล้วว่ะ ไปเลยปูตู
คือคนแรกในการเดินคน เมื่อไหร่จะมืดวะจะเดินทางตอนคืน กินน้ำให้หมดกินน้ำให้หมดตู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 นี่
ใกล้แล้ว ใกล้จะมืดแล้วตอนนี้ 5:30
มาเดินด้วยกันเปล่า
ตอนนี้เขากำลังขี่เครื่องบินไปสิวๆอยู่
ไปวัวจะมืดแล้วเว้ยจะรู้สึกเหมือนได้ยินความตาย
เอง
รู้สึกจะหนาวฮะ
ตอนนี้แคมป์3ผ่านไปเหลือแคมป์2เองเขาขี่เครื่องบินมาด้วยอ่ะ เราจะปีนเขาทำไมวะเราไม่ขี่เครื่องบินมาวะ
เออ
เองอยู่ไหนวะ อยู่แถวๆไหนเองอะ
กูอยู่จุดกลางเริ่มต้นเลย
<laughs>
กูเพิ่งตายยกๆ ตอนนี้กำลังฆ่าตัวตายคือการกูกินน้ำหมดแล้ว
อ๋อ อ่ะ
ผมโหลดก็ผ่านกูไม่ต้องการแผนที่กูก็ไม่ต้องการ ฉันนี่แหละคือชายที่ไม่กลัวความตาย
อยู่จุดประมาณตรงไหนเริ่มแรกเลยนะ
Yes มึงเริ่มแรกแล้วมึงก็เดินไต่แล้วลองบินไล่ดูอ่ะเออ
เออเองลองมองข้างบนด้วยนะเผื่อมันแบบว่าเจอเครื่องบิน
คิดเหรอกูจะมองอ่ะไปเรื่อยๆ
เอ้ยนี่ไงเขามาเชือกที่แบบว่าโคตร ที่แบบว่ายากอยู่ด้วยนะแต่มัน มีอีกจุดหนึ่งอะที่แบบว่าง่ายอยู่ แต่ไม่รู้ตรงไหน เล่นเกมนี้40 นาทีเหรอ เพื่อ
เย่มืดแล้วเลือดกูยังเหลือ 100% เหมือนเดิม
เออเอง
ไม่ลดเลย
ลองแบบว่า สัญญาณ SOS ดิ เผื่อเขาจะเห็น
คืออะไรวะ
มันจอดได้ที่ไหนเล่า เนี่ยมันจอดไม่ได้โว้ย แม่งเรียกสัญญาณ SOS แม่งแต่จอดไม่ได้เออ เฮ้ยตอนนี้ภูเขา1,300 เมตรว่ะ1,300 เมตรหรือว่ากิโลเอ้ยเมตรเลยมั้ง เอ็งลองส่งสัญญาณ SOS มาดิ
ส่งไงวะส่งดิตูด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 ช่วยกูด้วย
<laughs>
ช่วยกูด้วยงั่ง
เออ เออไม่เห็นนะ
ส่งแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอาควานแป๊บเดี๋ยวกูก็ตาย
เออ
เพื่อ
เพื่อ
ลดเรา เพื่อ ฆ่าตัวตาย เดี๋ยวกูไปเอาไฟแป๊บ ส่วนน้านี่ช่างแม่งไม่กินหรอก
เพราะว่าเขาเริ่มจะถึงแล้วว่ะเฮ้ยเขาเห็นนะอันนี้มันแคมป์2หรือแคมป์1วะ เอ็งลองส่งสัญญาณ SOS มาดิ ส่งมาดิ อ๋อนี่แคมป์2นี่ว่า เออเดี๋ยวเขาไปแคมป์1
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเองมาตรงถ้าเองเลยถ้าเองมาเกือบจะถึงแคมป์หนึ่งเดี๋ยวเขาจะส่งไฟให้นะ
อืม ตอนนี้เขาอยู่แคมป์2ใกล้จะแคมป์1แล้ว แต่ว่า โอ้ นานจังวะ
เดี๋ยวนะ
เออมีจรวดไหมเนี่ย
ผมสามารถขึ้นเครื่องบินเลยได้ไหม
ไม่รู้สิ ต้องรอดูอ่ะ
ถ้ากูขึ้นได้ขอให้มึงพากูไปหน่อย กูจะเป็นชายคนแรกที่มาที่ไม่ใส่เสื้อกันหนาว จงนับถือกูซะกูคือชายคนแรก จงนับถือกูซะไอ้พวกกระจอก
จ้ะ
ส่งระดับ SS มาแล้วมาถึงยัง
นี่ไงเชือกเส้นเดียวเปล่าวะเออ เอ้ยเออตรงนั้นเปล่าวะ
ทุกคน
เอ็งเห็นเครื่องบินปะข้างบนอะที่เชือกเส้นเดียวปะของเองอะ
ไม่ใช่
อ๋อแสดงว่า ไม่เกี่ยว
กูบอกกูเพิ่งตาย
คือมัน จอดไม่ได้เว้ยถ้าจอดได้เขารับหมดเครื่องอะหมด
อย่างน้อยกูก็ให้มึงแบบขี่เครื่องบินมาเห็นกูเว้ยแล้วก็
เฮ้ย
เห็นว่ากูลังแบบไม่ใส่เสื้อกันหนาว
เอง เพราะว่าเริ่มจะถึงแล้ววะ ใช่ป่าวะ
กูรู้สึกกูไม่ตายเลยอ่ะ
เออเหรอ
เออใช่เลือดเหม็นรุนเลยโอ้ไอ้เก่งนี่ไอ้ใส่เสื้อกันหนาวมาทำมาขวดเลยวะ
เออตรงนั้นบอกว่าเอเอตรงนั้นเองยังส่งอยู่ปะ
ไม่
อ๋อไม่น่าใช่ เห็นเครื่องบินปะ เขาถึงละ
ยังไม่เห็นอะไร
เขาเริ่มถึงแล้ว
เครื่องบิน
จะมาแล้วเองเห็นยัง
ไม่เห็น
ฝั่งซ้าย
จะมาถึงแล้วใช่ไหม
เออถึงแล้ว
โต้ม ส่งประจุไฟไปตูตูประจุไฟประจุไฟเห็นกูย่างเห็นฟันไฟยัง
แป๊บนึงนะมันจอดอยู่มันลงไม่ได้
เกิดมาโง่ ตอนนี้กูกำลังไป
เออเองมาจุดเริ่มต้นดิ
มาลำโข
เขามาถึงแล้วเนี่ยเองต้องมารับเขาดิ
ได้กูตายอีกรอบก็ได้เอื้อ โอ้เลือดเหลือแปดเอามาเหลือทำครัวแล้ววะ เอื้อเอื้อกูตายกูขอตายกูหล่อมาก ไอ้หนูมายัง
มาแล้ว
ไหนนะเฮลิคอปเตอร์
เองข้างหลัง
อยู่ไหนเนี่ย หลังไหนวะ
สวัสดี
เอ้ย ชายที่ใช้เวลาครั้งไม่กี่นาทีขึ้น
เครื่องบินไปแล้ว
ไหนเครื่องบินอ่ะ
ไปแล้ว
ความหวังของหมู่บ้าน แล้วทำอะไรดี
ไม่รู้แต่เขาเริ่มต้นขั้นสูงแสดงว่า ผ่านแล้วไปออก